ครับอ่าอย่างนี้ฮะชาวจังหวัดปทุมธานีครับคลองสิบธัญบุรี ก็มีเรื่องกันฮะกับวัยรุ่น อ่าท้องถิ่นนะนะการฟันน้องฮะ ฟันที่คอครับ และฟันที่แขน ทั้งสองคนถูกฟันที่คอที่แขน ที่หัว ปรากฏว่าสองคนเนี่ยแขนน้องเนี่ยใช้การไม่ได้ฮะลุมฟันทั้งหมดเก้าคนแต่ตอนนี้แม่เขาเนี่ยไม่พอใจจับได้คนเดียวแล้วแม่บอกว่าตั้งแต่ฟันเนี่ยตำรวจไม่มีการเรียกมาเลยฮะหนึ่งสองสามมาพูดคุยเยียวยาหรือจะเอายังไงแต่รู้ตอนเนี้ยคดีก็เดินหน้าต่อไปฮะแต่คุณแม่ที่มาในครั้งนี้อยากมาขอความเป็นธรรมให้ได้จับมากกว่านี้ก็คุณแม่เนี่ยอยากจะให้ทางกองปราบเนี่ยคุ้มครองดูแลพยานเพราะว่าเขาเกรง เกรงอาวุธปืนนะเพราะทุกคนโชว์ปืนเนี่ยเขากลัวเดี๋ยว
ก็คือว่าหนูมาหาจ่าคิงครั้งเนี้ยค่ะ อยากให้ความเป็นธรรมอยากให้จ่าคิงมาพามาที่กองปราบอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องที่โดนทำร้ายก็กลัว เพราะว่าด้านที่ทำทำร้ายน้องเขามีอาวุธปืนกันทุกคนเลยค่ะ เราก็กลัวความไม่ปลอดภัยของน้องด้วยค่ะ ที่อยู่ที่บ้าน
ไปไปนั่งไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนครับ ตอนประมาณห้าโมงครับ แล้วทีนี้ประมาณสองทุ่มกว่าครับกลับบ้าน แล้วก็ เพื่อนมาส่งครับ ไปถึงหน้าหมู่บ้านก็เจอพวกวัยรุ่นกลุ่มนี้ครับ
ใครเป็นคนขี่ใครเป็นคนซ้อน
เพื่อนผมครับอีกคนนึงครับ
คนหนึ่งอีกคนหนึ่งคนขี่
ครับ ครับผมเป็นคนครับ
เราเป็นคนซ้อน
นี่ ก็ไปเจอครับพวกมันก็ไล่มาเลยครับ ไล่
ไล่ยังไงเหตุการณ์อยู่ๆปุ๊บเขามามาไล่กวดเรายังไง
ครับไปเจอหน้าหมู่บ้านครับ แล้วทีนี้ก็
เจอหน้าหมู่บ้าน
มอง
เป็นอริกันไหม
ไม่ครับผม
เคยมีเรื่องกันไหม
ผมไม่รู้จักครับ แค่รู้จักผ่านๆ
รู้จัก
ครับ ไปเจอหน้าหมู่บ้านครับ
แล้วเขาพูดเขาพูดอะไรอะไรบ้างไหมมามากันยังไงอีกฝั่งนึงอ่ะฝ่ายฝ่ายที่ทำร้ายคุณอ่ะ
ไม่ครับ เขาหันมามองเขาบอกว่าเล่นเปล่า
เล่นเปล่า
ครับพวกผมก็ขับหนีครับพวกผมก็ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ
พวกพวกเขามายังไงหรือเขาอยู่กันอยู่กันอยู่กับที่
เขานั่งเหมือนซื้อของอยู่ครับ แล้วเขากำลังขึ้นรถครับ
ขึ้นมอไซค์หรือรถรถ
กำลังขึ้นขึ้นมอไซค์พอดีครับ
ขึ้นมอไซค์เขากี่คัน
อะไรนะครับ
เขามากันกี่คัน
มา ตอนแรกเห็นสองคันก่อนครับ แล้วทีนี้มาจากไหนไม่รู้คันหนึ่งครับ
เออ
ครับ แล้วทีนี้ก็เขาก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงคลองเจ็ดครับก็เลย
เราก็ขับหนี
ครับ แล้วก็
รู้รู้ว่าถูกไล่กวดมาก็ขับหนี
ครับ ทีนี้มันหนีไม่ทันครับรถรถมันช้าครับ
รถเราช้า
ครับ
ซ้อนซ้อนกันสองคนแล้วยังไง
ครับ มันก็เอาปืนมาจ่อข้างๆครับ จ่อไว้ผมจอดพวกผมก็จอดครับเพราะว่าไปไม่ทันแล้ว แล้วนี้มันก็ลงลงมาจากรถลุมมาฟันแล้ว
แล้วหลังเกิดเหตุเราได้ไปแจ้งความที่ไหนไว้ไหมครับ
สพ
สภ.ธัญบุรีอะ
เมื่อไหร่
เนี่ยฮะที่เอ็นขาดนะยังใช้การไม่ได้ครับ
กระดูกแขนหักเลยใช่ไหม
บอกว่ากระดูกหักสองท่อน
กระดูกหักสองท่อน
ค่ะ
ตรงนี้ครับ เอ็นขาด
เนี่ยเอ็นขาดฮะใช้ใช้การไม่ได้ครับ
มือสองข้างแล้วก็หัว
ตรงนี้ด้วย
เอามือเอามือทำไมมันถึงโดนมือเพราะอะไร
เอามือกันหัวแบบนี้นะครับ
มือกันหัว
ที่หัว
ใส่หมวกกันน็อกไหม
ที่หัว ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่
แล้วก็ที่หัวด้วยครับ
ขออนุญาตครับที่หัวด้วยฮะโดนฟันฮะเอ็นขาดเลยที่หัวเอาเปิดให้ผู้สื่อข่าวดูดิ
กี่แผล
เนี่ยครับขออนุญาตครับ
สามแผล
เล่นแบบเล่นทุกพวกอะครับ เพราะว่าเขาหลายรอบแล้วพวกนี้
หมายความว่าถ้าเกิดเจอใครวัยรุ่นในที่จะ
เขา ใช่ เขา เขามี เขาทำคนอื่นหลายรอบแล้วด้วยครับ
อืม คนในสถานเด็กวัยรุ่นนั้นโดนเยอะเลยโดนกลุ่มเนี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
กลุ่มนี้รวมตัวกันประมาณกี่คน
โอ้ ก็ ยี่สิบ ขึ้นได้อะครับ ถ้าเกิด
ยี่สิบ
ใช่
ประมาณนะกลุ่มเขาแก๊งเขาอะนะแก๊งเขาชื่อแก๊งอะไร
ใช่ครับ พวก พวกคลองสิบเนี่ยครับ
เขาชื่อแก๊งอะไรนะ
พวกคลองสิบครับ
พวกคลองสิบ
ใช่
อืมคือวัยรุ่นแถวที่เราอยู่เนี่ยจะโดนแก๊งนี้ทำร้ายหมดเลยเหรอ
ใช่ ก่อนหน้าผมก็มีเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ ไม่มีอะไรครับ
คดีเงียบ
ใช่ครับ
แล้วตำรวจเรียกเราไปคุยเขามีการคุยอะไรว่าจับผู้ต้องหาอะไรยังไง
ไม่ครับ
กลัวไหมตอนนี้
ผมว่ากลัวเขานะครับ เขาก็แบบมีอาวุธปืนกัน
อืม
มีทุกคนเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราจะอยู่ยังไง
ใช่ครับ
หวาดระแวงเหรอ
ใช่ครับ